เพิ่งย้อนดูคลิปพี่บ่วงกับพอดคาสต์ช่วงนี้พี่บ่วงบอกว่าตัดหัวนมไปแล้วเพราะว่าอะไรเหรอคะเพราะว่าตอนเด็กๆผมมีเนื้องอกที่หน้าอกอะครับผมเริ่มคือหน้าอกผมเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆอะตั้งแต่ประมาณป .5 ป .5 มันอายุเท่าไหร่อะประมาณ10ขวบเหรออันนี้เรื่องจริงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คุณเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านอกจากเปิดแผลให้ดูอะผมเปิดแผลให้ดูก่อนแล้วกันเนี่ยคุณเห็นป่ะเนี่ยแผลผ่าตัดใหญ่อะมันจะเป็นแผลคีลอยด์แบบเนี้ยก็คือแผลมันยาวตั้งแต่ตรงเนี้ยมาใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นแผลผ่าตัดใหญ่ยาวไปเลย คือตอนเด็กๆเนี่ยไปหาหมอหมอเขาก็ไม่รู้หรอกคือคุณนึกภาพแบบวิทยาการแพทย์สมัยก่อนก็ช่วงอายุ 11-12 ปีอ่ะพอผมเริ่มมีหน้าอกอ่ะพ่อแม่ผมเขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ปะก็พาไปหาหมอหมอเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เดาว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเขาเดานะอันนี้เขาเดาว่าผมกินไก่เยอะหรือเปล่าเด็กๆผมชอบกินข้าวมันไก่ไงเพราะว่าไก่อ่ะเมื่อก่อนมันจะมีแบบข่าวว่าเขาใช้ฮอร์โมนเพศหญิงเพื่อจะเป็นสารเร่งโตอะไรพวกนี้นะเขาก็เดาว่ากินไก่เยอะร่างกายมันเลยได้รับฮอร์โมนเพศหญิงมันเลยทำให้แบบว่ามันพัฒนามีหน้าอกขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าพอโตมามันก็ไปหาหมอแล้วหมอเขาก็บอกว่าไอ้หน้าอกผมอ่ะข้างในมันเป็นก้อนเนื้อมันไม่ใช่มันไม่เหมือนนมผู้หญิงคือนมผู้หญิงอ่ะข้างในมันจะเป็นไขมันนึกออกปะมันบีบแล้วมันจะแบบมันเหมือนไขมันอ่ะมันจะนิ่มๆอ่ะแต่ว่าหน้าอกผมอ่ะถ้าพอบีบแล้วมันจะแข็งๆมันเหมือนมันเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาเลยหมอเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่ก้อนเนื้อนะมันไม่ใช่มะเร็งแต่ว่าในอนาคตอ่ะมันก็อาจจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้หมอเขาก็เลยบอกว่าคือไม่ผ่าตอนนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าอยากจะผ่าเลยถ้ามีเงินอยากจะผ่าเลยอ่ะหมอก็ผ่าให้ได้ผมก็บอกว่างั้นก็ผ่าเลยซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นความต่างคือผมก็ไม่รู้นะผมไม่ใช่หมอหมอเขาบอกว่าด้วยความที่หน้าอกผมเนี่ยข้างในมันเป็นก้อนเนื้อมันไม่ใช่ไขมันมันเลยทำแบบเวลาทอมเขาจะผ่านมอ่ะไม่ได้คือเวลาทอมเขาจะผ่านมอ่ะด้วยความที่มันเป็นไขมันอ่ะบางทีเขาผ่าแผลเล็กๆข้างๆแล้วเขาดูดเอาไขมันออกนึกออกใช่ไหมคุณน่าจะเคยได้ยินพวกดูดไขมันอ่ะดูดไขมันตามร่างกายแบบดูดให้แบบว่าพุงมันยุบอ่ะเวลาทอมเขาแบบว่าจะไปผ่าตัดเอานมออกอ่ะเขาก็ผ่าแผลเล็กๆแล้วก็ดูดเอานมออกได้ แต่ว่าก้อนเนื้อ
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของ
มันทำไม่ได้
บ่วงบิด
<laughs> คือก้อนเนื้อมันทำไม่ได้ใช่ปะแล้วมันใหญ่คือโอ้โหก้อนเท่ากำปั้นอ่ะคุณนึกภาพว่าแม่งมีแบบว่าก้อนเนื้อเท่ากำปั้นอ่ะสองข้างอ่ะอยู่ที่หน้าอกนึกออกใช่ปะหมอเขาก็เลยบอกว่ามันดูดไม่ได้มันต้องผ่าเปิด ต้องผ่าหน้าอกอะเปิด แล้วมันผ่าแค่กรีดเฉยๆเป็นรอยกรีดไม่ได้มันต้องคว้านเอาเนื้อออกมานึกออกใช่ปะคุณนึกภาพว่าหน้าอกมันใหญ่อะคือนมผมอะมันเหมือนนมผู้หญิงเลยอะถ้ามองจากข้างนอกอะ ผมวาดให้เห็นภาพเลยแล้วกัน คร่าวๆคืออันนี้คือร่างกายคนเราใช่ไหมคือหมอเขาบอกว่าผ่าแค่กรีดแบบเนี้ยไม่ได้ไอแบบเนี้ยไม่ได้
ผมเข้าใจแล้วครับว่าทอมดูดนมได้แต่บ่วงดูดนมไม่ได้
ใช่ เขาบอกว่ามันต้องผ่าออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึง ข้างบนกับข้างล่างอะ ลงมานึกออกใช่ปะแล้วก็เย็บปิดให้แผลมันเป็นแผลแบบนี้เพราะว่าก้อนมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นน่ะคือหัวนมผมอะมันอยู่ตรงนี้นึกออกปะเนี่ย หัวนมผมมันอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้มันไปหมดเลยตรงนี้มันไปหมดเลย แล้วเขาก็ดึงข้างบนกับข้างล่างอะมาปิดนี่ไงแผลไปเลยเป็นแบบนี้ไงก็คือ มันไม่มีหัวนมแล้วเนี่ยที่ผมบอกอะ มันก็เป็นแผลแบบแผลคีลอยด์แบบเนี้ยยาวๆสองข้างขายหัวนมทำไมไม่ได้ขายผมไม่ได้ขายหัวนม <laughs> What the fuck แสดงว่าตอนเด็กเป็นเผ่านมงูใช่ผมมาเป็น original เผ่านมงูเป็นไงผู้ว่าก่อนการนะแล้วยังเก็บหัวนมไว้ไหม มันโดนเผาไปแล้วมันก็ไม่เป็นหัวนมแล้วเลยครับหัวนมมันก็เป็นแบบเนื้อมันก็ตายดิออกไปจากร่างกายเราก็ตายอดีตราชานมเปรี้ยวอะไรวะเนี่ยถ้าไม่ผ่าตอนนี้ก็เป็นบ่วง femboy โอ้โหหัวนมมีไว้ทำไมครับก็น่าจะมีไว้ให้นมลูกมั้งครับในเพศหญิงเพศชายก็มีไว้เฉยๆอย่างนั้นนะครับ femboy ต้องนมเล็กดิวะเอ้ามีนมไม่นับเป็น femboy เหรอหัวนมพี่จะงอกใหม่ไหม เอ้ยผมไม่ใช่จิ้งจกนะครับจะงอกหางงอกหัวอะไรใหม่ได้เนี่ยไม่หัวนมคนนะมันไม่น่าจะงอกใหม่ได้นะแสดงว่าตอนนี้บ่วงกลายเป็นชายแท้จริงๆสินะใช่ผมมาเป็นชายแท้ 100% ไม่มีหัวนมไอ้พวกที่ยังมีหัวนมอยู่อ่ะมันจะเรียกตัวเองว่าชายแท้ 100% ได้ไง
ท่านจอมยุทธบ่วงพร้อมเป็น
ใช้ปากกาเมจิกวาดหัวนมได้ไหมครับมันก็เหมือนผมใช้ปากกาเมจิกวาดตาที่3บนหน้าผากอะครับมันก็แค่รูปวาดไงโหผู้ที่ไม่มีอวัยวะที่ผู้ชายไม่จำเป็นต้องใช้นะใช่ครับ หลังผ่าเจ็บมากไหมครับตรงหน้าอก ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกนะผมไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเท่าไหร่ คือ มันเป็นผ่าตัดใหญ่นะมันเหมือนแบบคุณนึกออกว่าแม่งเหมือนคุณโดนควักอวัยวะออกอะแต่ว่าในมุมนึงมันไม่ได้เป็นการล้วงลึกเข้าไปถึงข้างในไงมันไม่เหมือนแบบถ้าผ่าเอาอวัยวะข้างในออกอะก้อนเนื้อมันอาจจะแบบว่ามันยังตื้นอยู่อะนึกออกใช่ไหมมันก็เลยเหมือนเป็นแค่แบบตรงชั้นผิวหนังที่มันไม่ได้ทะลุเข้าไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บมากนะแต่ก็เอาจริงๆก็ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าแผลมันจะหายแบบไม่รู้สึกเจ็บเลยนะฉีดยาชาไหมเขาก็วางยาสลบเลยครับคือมันเป็นผ่าตัดใหญ่มันน่าจะแค่ฉีดยาชาไม่ได้นะเขาวางยาสลบก็เป็นครั้งแรกนะที่โดนวางยาสลบเป็นความรู้สึกที่แปลกดีเหมือนกัน ยาสลบเป็นไงเหรอ เหมือนของผมอ่ะเขาวางยาสลบแบบทั้งฉีดเข้าเส้นเลือดด้วยแล้วก็ให้ดมด้วยมั้งคอมโบกันหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะจำไม่ได้แล้วอ่ะแต่ว่าไอ้ที่ฉีดเข้าเส้นเลือดอ่ะมีแน่ๆแต่เหมือนผมจำได้ครับคล้ายครับคาว่าหมอบอกว่าใช้ทั้งฉีดใช้ทั้งดมก็คือตอนที่หมอเขาบอกว่ากำลังจะฉีดยาสลบเข้าเส้นเลือดอ่ะคือเขานับถอยหลังใช่ปะ3 2 1แล้วผมก็จำได้เลยว่าคือมันเหมือนแบบเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเข้าห้องผ่าตัดอะเขาจะเสียบสายน้ำเกลือไว้ตรงมือใช่ไหมตอนนี้เขาบอกว่าวางยาสลบแล้วอ่ะมันก็เหมือนว่ามันเย็นวาบมาตามเส้นเลือดเลย มาจนถึงประมาณหัวไหล่อะแล้วผมก็หลับไปเลยจำได้แค่นั้นคือแบบรู้สึกว่าเย็นมาจนถึงหัวไหล่ปุ๊บหลับปุ๊บไปเลย อวดทำไมว่าได้ฉีดยาสลบเดี๋ยวผมตบให้สลบก็ได้ ไม่ได้อวดนี่แค่เล่าประสบการณ์ให้ฟังหลังผ่าพี่ยกของหนักอะไรไม่ได้เลยไหมใช่คือหมอเขาก็บอกว่าแบบห้ามออกกำลังกายห้ามขยับคือห้ามขยับแขนไวๆอย่างนี้เดี๋ยวแผลฉีกขยับไม่ได้เขาก็บอกว่าก็
ฝันด้วยไหมคะหรือมืดแล้วตื่นเลย
ทำอะไรช้าๆฝันด้วยไหมจำได้ว่าไม่มีฝันนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้แป๊บเดียวตื่นอ่ะผมจำได้ว่าคือมันก็สลบไปสักพักเลยอ่ะแล้วก็ตื่นมามันก็ยังแบบง่วงมากๆอยู่อ่ะเหมือนฤทธิ์ยาสลบมันก็ไม่ได้แบบว่าหายทันทีอ่ะตื่นมามันก็ยังง่วงงงเงียงงเงียอยู่ประมาณแบบ3 ถึง 6 ชั่วโมงแล้วมั้งแล้วก็คือช่วงแรกอ่ะตอนที่แผลหายแล้วนะผมยกมือแบบนี้ไม่ได้เลย
มีของเล่นให้เล่นไหมครับ นอนเตียงกี่องศาครับ
ไม่น่าจะมีของเล่นให้เล่นนะคือคุณนึกออกป่าวว่ามันต้องผ่าออกแบบมันผ่าเนื้อออกไปเยอะแล้วมันดึงเนื้อข้างบนกับข้างล่างมาติดกันอ่ะมันเหมือนเขาแบบพยายามดึงมาแล้วแค่ผมยกมือขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็เหมือนว่าไอ้ตรง หนังตรงนี้มันตึงมากอ่ะคือตอนแรกอ่ะแบบยกแบบเนี้ยไม่ได้เลยต้องแบบค่อยๆแบบออกกำลังกายค่อยๆแบบว่าเหมือนมันเหมือนทำกายภาพบำบัดเลยอ่ะเพื่อให้แบบว่าหนังมันยืดหยุ่นอ่ะโป๊อะไรวะเนี่ยคือตรงนี้มันก็กลายเป็นมันไม่มีความรู้สึกไปเลยครับมันไม่เชิงไม่มีความรู้สึกนะมันเป็นความรู้สึกแบบมันไม่เจ็บแต่มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่มันสบายตัวถ้าสมมติผมลูบๆอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าไม่รู้ดิคือถ้าใครที่เคยผ่าตัดใหญ่อ่ะแล้วไปจับตรงแผลผ่าตัดใหญ่น่าจะพอเข้าใจความรู้สึกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันแปลกๆอ่ะไม่เจ็บแต่ก็ไม่สบายตัวก็คือรูปตรงนี้คือมันไม่ได้มีความรู้สึกเสียวอะไรแล้วมันจะเป็นความรู้สึกชาๆโดนแกล้งไหมจำได้ว่าหลังจากตื่นมันจะมึนๆเออหมายถึงพยาบาลเขาจะมาแกล้งเหรอครับพยาบาลกับหมอก็ไม่เขาไม่น่าจะแกล้งคนไข้นะโดนคนไข้ฟ้องไงหรือหมายถึงว่าแบบโดนเพื่อนๆหรือโดนญาติญาติแกล้งอะไรอย่างนี้เหรอครับอ๋อผมไม่ได้บอกใครเลยครับผมไปผ่าตัดผมไปคนเดียวอ่ะผมปรึกษาหมอคนเดียวผมไม่ได้บอกใครเลยก็คือถ้าสมมติว่าผมตายก็คือแบบว่าหมอก็โทรไปหาพ่อแล้วก็บอกว่าลูกคุณตายแล้วนะผ่าตัดเสียชีวิตบนเตียงผมไม่ได้บอกใครเลย
เฮ้ยโป
ได้เหรอก็ตอนผมผ่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้แจ้งญาติหรือยังหรือไม่ได้มีการบอกว่าต้องแจ้งญาตินะก็ไปผ่าเลยอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่การผ่าตัดที่มันอันตรายถึงชีวิตด้วยมั้งครับต่อให้มันเป็นการผ่าตัดใหญ่แต่มันไม่ได้อันตรายถึงชีวิตอะไรก็เลยรู้สึกว่าเขาเลยไม่ได้ให้แจ้งหรอมั้งใช่มันไม่ได้ร้ายแรงมันไม่เหมือนแบบการผ่าตัดที่มันอาจจะมีความเสี่ยงเป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีสติสัมปชัญญะปกติไม่ใช่ว่าแบบเราไม่มีสติแล้วผ่าตอนอายุเท่าไหร่น่าตอน28ไม่ก็29นะผมคิดว่าประมาณช่วงนั้นน่ะค่าผ่า 70,000 มั้งประมาณ 70,000 ช่วง stream หรือยัง stream แล้วช่วงนั้นก็ stream นะครับโอ้ยผมเริ่ม stream ตั้งแต่ช่วง24 25แล้วมั้ง เนี่ยได้ 73,000แล้วผ่าอีกข้างผ่าอีกข้างตรงไหนครับนมผมมี2ข้างผมก็ผ่าไปแล้วจะไปผ่าตรงไหนอีกข้าง